และในคลิปนี้พี่จะพาคุณผู้ชมไปทำการสุ่มชุดซาสึเกะแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเพชรกันนะครับผม แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็กดติดตามไว้แล้วกันเนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เลื่อนผ่านไปก็ได้ หรือกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วค่อยเลื่อนผ่านก็ได้นะ เอาละครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะแล้วก็ในคลิปนี้ พี่ก็จะมาทำการสุ่มหาคอมเมนต์ผู้โชคดีด้วยนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะครับที่ไปเติมเพชรร้านลุงแว่นนะครับแล้วก็ไปใช้บริการซื้อขาย ID ที่ร้าน Nooker-Zone นะครับผมขอบพระคุณมากๆนะทำให้พี่เนี่ยมีกำไรเอามาแจกเพชรฟรีๆให้กับคนดูแบบนี้นั่นเองนะครับผมเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำการไปแจกเพชรกันเลยแล้วกันนะครับ คนดูใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณมีโอกาสได้รับเพชรฟรีๆกันทุกคนครับ เอาละขออนุญาตตัดเข้า intro เลยแล้วกันนะครับ สุ่ม ID กล้ามทอง 49 บาท ไม่มีเกลือจริงหรือเปล่า พร้อมแล้วเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม นี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ พี่ได้กล้ามทองครับคนดูสำหรับใครที่สนใจนะฮะรหัสตึงๆ หรืออยากจะลองสุ่ม ID กล้ามทองแบบนี้นะครับ เรียนเชิญได้ที่เว็บไซต์ Nooker-Zone นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยฮะโอ้โหรหัส Free Fire ก็มีนะครับ งบน้อยหลักร้อยก็มี ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ เว็บไซต์ Nooker-Zone ฮะ
สวัสดีครับ FC ทุกคนสำหรับน้องๆ FC คนไหนที่อยากจะเติมเพชร Free Fire ปลอดภัยและก็รวดเร็วนะครับ ก็ลองมาใช้บริการร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็มีทั้งบริการเติมเพชร Free Fire เติมEVO ของ Free Fire หรือบัตรเปลี่ยนชื่อ หรือเติมแพ็ครายเดือนรายสัปดาห์ที่ร้านเติมเพชร Free Fire ก็มีเหมือนกัน หรือจะเป็นเกม ROV หรือว่าจะเป็นบริการเติมแอปพรีเมียมหรือว่าแอปดูหนังก็มีเช่นเดียวกันนะครับ หรือใครอยากเติมเกมอื่นๆ ก็ลองทักมาสอบถามที่ร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
ก็ตามสัญญานะครับ FC ทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะที่กดติดตามช่อง YouTube KTC GAMER ไม่จุด แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันมาเสมอมานะครับ ตลอดมาตลอดระยะเวลา 1 ปี หรือว่าหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมานะครับ พี่ก็มีความสุขมากนะ ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่กดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ น้องคือผู้โชคดีได้รับเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเติมเพชรให้เลยแล้วกันนะครับ ปิ้งแบบนี้เลยไวๆนะครับผมใครที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ก็ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นน้องๆนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะ รับเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นไปเลย มาครับคุณผู้ชมก็กิจกรรมที่พี่จะบอกในวันนี้เนาะอันนี้ขออนุญาตเล่ายาวๆแบบไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อเลยแล้วกันนะ สำหรับชุดซาสึเกะ มันมีวิธีได้รับฟรีอยู่แต่ว่าโอกาสที่จะได้รับเนี่ยมันช่างน้อยมากๆแต่มันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะครับ FC ทุกคนครับก็สำหรับน้องๆ FC คนไหนที่อยากจะได้ชุดซาสึเกะฟรีๆในคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนคร่าวๆนะแต่ว่ามันไม่การันตีโอเคไหม ก็คือคนดูบางคนอาจจะได้บางคนอาจจะไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะก็มันจะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับเก็บสะสมโทเค็นแลกตั๋วสุ่มชุดซาสึเกะฟรีๆแต่เราจะสามารถแลกได้สูงสุดแค่5ใบเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้เนี่ย ทุกคนสามารถทำภารกิจเก็บโทเค็นได้แล้ว และก็สามารถเอาโทเค็นเนี่ยมาแลกตั๋วได้แบบฟรีๆนะครับโดยที่วิธีการทำภารกิจก็จะเป็นตามนี้เลยง่ายๆครับคนดูแค่ลงไปทำ damage ให้ครบ 3,000 damage นะครับคนดูก็จะได้รับโทเค็นมานะจำนวนสูงสุดน่าจะ50ขออภัยจำนวนสูงสุดเนี่ยสูงสุด50โทเค็นต่อ1วันนะครับ FC ทุกคนใครที่อยากจะได้ตั๋วสุ่มชุดซาสึเกะฟรีๆนะก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ทำภารกิจให้ครบตามที่ GM เขาบอกมาเราจะสามารถเก็บโทเค็นนี้ได้สูงสุดวันละ50โทเค็นนะครับแล้วก็เอาโทเค็นที่เราทำได้เนี่ยมาแลกตั๋วสุ่มชุดซาสึเกะแบบนี้ฟรีๆเลยและเราจะสามารถแลกตั๋วได้ในวันที่ 18 มกราคมนั่นเองซึ่งเราจะสามารถใช้งานตั๋วนี้ได้ในวันที่ 18 นะครับทุกคนก็คืออีกประมาณวัน 2 วัน FC ทุกคนจะสามารถใช้ตั๋วโทเค็นนี้ได้นะครับผมสูงสุด 5 ใบนะครับน้องๆแล้วก็รวมกับหน้ากิจกรรมชุดซาสึเกะมันให้เราหมุนฟรีด้วย 1 ครั้งรวมทั้งสิ้นก็คือ 6 ครั้งนะครับคนดู1 ใน 6กับทุกคนคิดดูสิโอกาสเรามีมากขนาดไหนครับแล้วน้องๆคิดดูนะถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยมีหลายรหัสใช่ไหมเราก็ไปทำภารกิจเก็บโทเค็นเรื่อยๆเว้ยทำภารกิจเก็บโทเค็นไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอามาสุ่มชุดซาสึเกะแบบนี้ในหลายๆ ID ไงกระจายกระจายกันออกไปนะครับสุ่มได้สูงสุด 6 ครั้งรวดเลยนะครับ FC แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็เนื่องในโอกาสพิเศษสำหรับ FC ทุกคนที่กดติดตามช่องพี่แล้วกันเนาะในกิจกรรมของชุดซากุระนะครับคนดูในร้านค้าแห่งความมืดนานๆจะเข้ามาที FC คนไหนที่หมุนได้ส่วนลดสูงสุด 90% คอมเมนต์บอกพี่หน่อยใต้คลิปนี้แล้วก็เม้น UID บอกพี่ด้วยนะและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยถ้าไม่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอาจจะไม่ได้เป็นผู้โชคดีในคลิปต่อไปนะครับผมคอมเมนต์ UID ไว้ใต้คลิปนี้นะแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วกันนะครับว่าพี่ครับผมหมุนได้ส่วนลด 90% ครับเติมเพชรให้ผมหน่อยนี่ครับเลข ID แค่นั้นก็พอแล้วในคลิปหน้าพี่จะมาสุ่มหาผู้โชคดีนั่นเองนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีในคลิปหน้ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับมาต่อกันด้วยกิจกรรมวันที่ 24 มกราคมและกิจกรรมวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ FC ทุกคนเริ่มต้นกันที่กิจกรรมวันที่ 24 มกราคมจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์กันก่อนละกันเนาะกิจกรรมนี้นะก็จะมีการแจกฟรีนะครับผมเป็นน่าจะเป็นกล่องดวงใจนะครับคนดูหรือไม่ก็ อาจจะเป็น skin กระเป๋าไหมพี่ไม่แน่ใจนะครับ FC ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันใต้คลิปนี้นะไม่แน่ใจว่ามันเป็น skin กระเป๋าหรือ skin กล่องดวงใจนะอันนี้ไม่แน่ใจเลยที่มันเป็นขอนไม้แล้วก็มีควันนะเหมือนแบบคาถาไอเนี่ยร่างจำแรงนะร่างจำลองแบบหายตัวฟุบฟับฟุบฟับอะไรอย่างเงี้ยนะคนดู มันก็จะเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะมันก็จะเป็นกิจกรรมอะไรต้องรอติดตามนะครับแล้วก็ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์กิจกรรมมันยิงยาวประมาณ 1 เดือนเต็มๆนะคนดูก็คือสิ้นเดือนหรือไม่ก็กลางเดือนอะไรเงี้ยมันก็จะสิ้นสุดอีกทีนึงก็จะประมาณต้นเดือนหน้าหรือปลายเดือนหน้าหรือต้นเดือนหน้านะครับก็ เนตรวงแหวนไอซ์วอลนะกิจกรรมนี้ก็แจกฟรีสำหรับไอซ์วอลเนตรวงแหวนสำหรับ FC คนไหนที่อยากได้ไอซ์วอลฟรีๆรายเนตรวงแหวนแบบนี้นะฮะโอ้โหเป็นเนตรวงแหวนของซาสึเกะด้วยนะทุกคนโคตรเท่นะฮะต้องรอติดตามกิจกรรมดีๆนะฮะและถ้าไม่อยากจะพลาดต้องกดติดตามช่องพี่ไว้เดี๋ยวถ้ากิจกรรมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลงคลิปให้ดูคลิปอื่นๆ FC ทุกคนก็สามารถดูได้ที่ช่องพี่นะครับแล้วก็บางทีพี่ก็อาจจะไปลงที่ YouTube Short บ้างอะไรเงี้ยเนาะในช่วงของกิจกรรมเล็กๆเป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆของเกม Free Fire ก็ต้องรอติดตามเพิ่มเติมในหน้าของ YouTube Short ของพี่ด้วยนะครับถ้าไม่ติดตามอาจจะพลาดนะครับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อัพ Short หน่อย นะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ FC ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และถ้าอยากได้เพชรฟรีๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมดูเอาละสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปแล้วนะครับน้องๆไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมซาโยนาระครับ